การคุ้มครองเงินฝากเป็นระบบที่รัฐบาลสร้างขึ้นเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบสถาบันการเงินและจ่ายเงินคืนให้กับผู้ฝากภายในวงเงินที่กำหนดกรณีที่สถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้ความคุ้มครองถูกปิดกิจการสำหรับหลักการสำคัญของระบบคุ้มครองเงินฝากคือ 1. คุ้มครองเงินฝากในสถาบันการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ฝากรายย่อยซึ่งเป็นผู้ฝากเงินส่วนใหญ่ในระบบมิให้ได้รับผลกระทบในกรณีที่สถาบันการเงินถูกสั่งปิดกิจการ 2. เป็นกลไกในการสร้างวินัยทางการเงินซึ่งจะเสริมสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพของระบบสถาบันการเงินโดยการจำกัดวงเงินจ่ายคืนซึ่งจะส่งผลให้ผู้ฝากให้ความสำคัญในการติดตามฐานะและการดำเนินงานของสถาบันการเงินในขณะเดียวกันสถาบันการเงินจะดำเนินงานอย่างระมัดระวังโปร่งใสและให้บริการที่ดีแก่ผู้ฝากเงินรวมทั้งพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันทั้งนี้ประเภทของเงินฝากที่ได้รับความคุ้มครองนั้นประกอบด้วยเงินฝากกระแสรายวันออมทรัพย์ประจำบัตรเงินฝากและใบรับฝากเงินที่เป็นเงินบาทยกเว้นเงินฝากในบัญชีเงินบาทของผู้มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศซึ่งเป็นประเภทบัญชีพิเศษที่เปิดเพื่อทำรายการเฉพาะตามพรบควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินฝากที่มีอนุพันธ์แอบแฝงและเงินฝากระหว่างสถาบันการเงินสำหรับสถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้กฎหมายคุ้มครองเงินฝากนั้นประกอบไปด้วยธนาคารพาณิชย์ 32 แห่งคือ บริษัทเงินทุน 3 แห่งคือ และบริษัทเครดิตฟองซิเอ 3 แห่งคือ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือ www.dpa.or.th